ผมชาญนะครับ วันนี้จะมามาบอกอะไร หลายสิ่งหลายอย่างให้กับทุกท่านครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้ คุณฟังแล้วคุณจะ รู้สึกเออครับ วันนี้ผมจะบอกคุณว่าสูตรลับการทำเงิน ห้าแสนถึง หนึ่งล้านบาท บนโลกออนไลน์เขาทำไงครับ ผมเองต้องบอกก่อนแล้วว่า ก่อนที่จะมารู้สูตรนี้นะ หมดเงินเยอะนะครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนขึ้นนะครับกว่าจะรู้นะครับ แล้วก็มางมอีกนาน ลองผิดลองถูกมานานพอสมควร แต่วันนี้ผมจะมาบอกคุณ ให้คุณรู้ฟรีๆนะครับ และผมอยากให้คุณตั้งใจครับ ผมบอกให้คลิปนี้ที่ผมทำเนี่ย คุณมีเงินสองแสนคุณไปหาเรียนยังไม่ได้นะครับ และผมจะสอนให้คุณในเวลาประมาณสักไม่รู้กี่นาทีครับ คุณเอาไปทำแล้ว ช่วงโควิดเนี่ย คุณจะขึ้น และคุณจะเห็นเงินห้าแสนถึงหนึ่งล้าน ขอเพียงเดียวคุณ take action ลงมือทำนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ผมจะไปอย่างรวดเร็ว วันนี้ keyword ของผม ก่อนอื่น ไม่รู้คุณจะจบมาจากโรงเรียนไหนก็ตามนะครับ มัธยมอะไรในปริญญาตรงปริญญาตรีวันนี้คุณลืมระบบของโรงเรียนไปก่อน ที่ว่าอ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบนั่นแหละลืมไปก่อน วันนี้ keyword ที่ผมจะให้คือ test โลกแห่งความเป็นจริงในธุรกิจก็เหมือนกัน ทุกอย่างต้อง test เหมือนที่ผมทำงานที่บริษัทเดิมครับ สินค้าออกมา เป็นสิบอย่างถ้ามันสำเร็จหนึ่งอย่างถือว่า success นะครับ แต่บนโลกออนไลน์ วันนี้ผมจะบอกให้คุณ โดยที่ต้นทุนคุณไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น แต่อันดับแรกนะครับ ผมอยากให้ คุณ เขาเรียกว่า คุณ ห้ามทำอะไรบางอย่างครับ นั่นก็คือ ห้ามทำบน YouTube โดยเด็ดขาด ห้ามทำนะครับ ห้ามทำคลิปอะไรบน YouTube เด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่ดัง ถ้าคุณยังไม่ขึ้นจาก Facebook ห้ามทำ อันนี้ขอเป็นกุญแจแรกที่ผมจะสั่งคุณครับ ใครมาดูคลิปนี้ ห้ามทำโดยเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะแช่นั้นนาน เหมือนหลายคนที่รุ่นเดียวกับผมที่เรียนกันนะไม่ขึ้นสักที เพราะว่า ไปจมปลักอยู่ YouTube วันนี้ผมจะสอนคุณลัดไปเลยก็แล้วกันนะครับ นั่นคือ keyword คือ test คือ มั่วแบบมีหลักการ หรือพูดง่ายคือ test นั่นแหละ test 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 นะครับ ทำวันนี้สอนคุณแบบมืออาชีพก็แล้วกันครับ ผมบอกเลยว่าไม่กี่เดือนคุณกำเงินหลักแสนได้ ถ้าคุณตั้งใจนะมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณครับ วันนี้สิ่งที่ผมสอน วันนี้ Facebook เออ YouTube ห้ามทำ แล้วคุณจะทำอะไรอ่ะ ไปที่ Facebook ครับ ไปที่ Facebook คุณ create เพจขึ้นมา อย่างน้อยห้าเพจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณ create เพจคุณขึ้นมา เพราะมันไม่ได้เสียตังค์ <coughs> มันไม่ได้เสียตังค์นะครับ create มันขึ้นมา ง่ายๆ คุณมีโทรศัพท์หรือมี พี ซี อะไรเนี่ย create มันขึ้นมา นี่ ไม่มีอะไรยากนะครับ ผมบอกให้ เนี่ยไปคำว่าเพจแค่นั้นเอง แล้วกดคำว่าสร้างเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ย แค่นี้ง่ายๆ อันนี้รายละเอียดผมไม่ขอลงนะครับ คุณไปหาวิธีกันง่ายไม่ยาก คุณ create เพจขึ้นมา อย่างต่ำห้าเพจ อย่างต่ำห้าเพจ แล้วคุณเอาสิ่งที่คุณมีในชีวิตคุณอะอย่างที่ผมทำไปคลิปก่อนอะคุณมีอะไรในชีวิตของคุณอะคุณไปไล่ดูคลิปก่อนที่ผมทำนะ ที่บอกว่าคนเราอะมีสิ่งที่นำเสนอมีอะไร ประสบการณ์ในชีวิต สิ่งที่ตลาดต้องการ และก็สิ่งที่คุณชอบ คุณทำไปเลยครับ ห้าเพจ เนี่ย อย่าสมมติคุณทำความรัก เสื้อผ้า นวด จิตวิทยา แล้วก็อะไรนะ เลี้ยงสุนัข เลี้ยงแมวอะไรก็ได้ คุณทำไป อันนี้คือความลับนะครับ ที่ไม่มีใครบอก ผมไปเรียนมาเนี่ย จมอยู่กับเพจเดียวนะครับ แรงบันดาลใจ <laughs> ผมผมชอบแรงบันดาลใจ แต่ไม่มีใครซื้อผม นี่ วันนี้ผมจึงมาบอกคุณทางลัดเลยนะครับ ผมบอกให้คุณถ้าคุณไม่กำเงินแสนเงินล้านเนี่ย คุณมาบอกผมได้เลย ผมการันตีเลยว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เทสไปห้าเพจ แต่ผมนี่พักหลังผมเริ่มรู้ ผมเทสไปสิบเพจนะครับ เช่น การที่คุณจะเทสเพจ คุณต้องรู้กลุ่มเป้าหมายคุณ เอ๊ะ ความรักเป็นยังไง อ่ะ อย่างว่าความรัก กลุ่มไหน คนโสดอายุเท่าไหร่ มีแฟนหรือไม่มีแฟน ไอ้พวกอกหักหรือไม่ หักอกอะไร คุณต้องรู้ อันนี้คุณต้องคิดในใจว่าเป็นกลุ่มไหน กลุ่มไหน กลุ่มไหน เพราะนี่คือธุรกิจ คุณจะทำอะไรให้คนกลุ่มไหน คุณต้องนึกอยู่ในหัวละ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ครับ เสื้อผ้าเป็นคนกลุ่มไหน อันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดรีเทลครับ อ่ะ ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้คุณไปที่ชาญ พี เอส ซี นะครับ แอดนะครับ ไลน์แอดชาญ พี เอส ซี จะมีคอร์สที่สอนรายละเอียดอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ย คุณลงไปนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนอกจากหลายคนมาฟังหลายคนเลยว่าไปเรียนมาแล้ว สร้างเพจขึ้นมาแล้ว สิ่งที่หลายคนทำก็คือไปชักชวนเพื่อนเอ้กดเพื่อนมาถูกใจอย่าไปทำ ไม่ทำถ้าเอามันสนิทจริงๆแค่คนสองคนพอละ ไม่ต้องไปรบกวนเพราะไอ้พวกนี้มันก็อายถ้าสมมุติว่าเพจเราไม่ดังเนี่ยมันไม่กล้า กดเพิ่มเพื่อนให้เราหรอก มันไม่สอดคล้องกันนะครับเช่นสิ่งที่สำคัญนะครับคุณก็ต้อง ลงโฆษณา คุณฟังคำนี้ให้ดีนะครับคุณต้องลงโฆษณา เพื่อคุณจะได้รู้ไงครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้คุณดู คุณต้องลงโฆษณา เพื่อจะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี นะสมมติผมสร้างขึ้นมาห้าเพจ ผมลงเพจละร้อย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 บาท ผมจะเทสดูสมมติร้อยเนี่ยมันได้กี่คน ร้อยอาจจะได้สามพัน สามพันคนเนี่ยมันมี engagement อะไรกับเพจผมบ้างสมมติผมทำเพจความรัก มันมี engagement อะไรมาบ้าง มันมี feedback อะไรกลับมาบ้างเสื้อผ้านวดจิตวิทยาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรห้าอันนะผมจะดูว่าอันไหนมันขึ้นมากกว่า นี่สมมติผมยกตัวอย่างคือ ลงโฆษณาหลายคนไม่ลง ทำเพจเฉยๆแล้วปล่อยให้มันโตไม่มีทางโตธุรกิจไม่มีทางโตบอกให้มันจะอยู่อย่างเดิม แต่เมื่อคุณลงโฆษณาคุณจะเห็นภาพเลยว่าเอ๊ะเพจนี้มันเป็นไงคอนเทนต์เราเป็นไงน่าทำไหมคุณเชื่อไหมว่า คุณทำไปสมมติ สิบเพจ มันดังสักเพจนะครับ เก็บกินได้ตลอดชีวิตนะผมบอกให้นี่คือความลับ หลายคนไปจมอยู่กับไอ้เพจเดียวนั่นน่ะไม่ขึ้นสักทีคุณทำมาเลยสิบเพจ ขึ้นสักเพจนี่โอ้ยมันเงินทั้งนั้นมหาศาลอยู่ข้างนั้นครับอย่างผมเนี่ยเวลาผมทำเนี่ยผมจะเทสอย่างสมมติมีคลิปผมทำเนี่ย ผมจะลงประมาณสามร้อย เดี๋ยวสมมติผมทำความรักลงสามร้อยเพราะสามร้อยตอนนี้พี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ย ให้คนเห็นประมาณหมื่นหนึ่ง นี่ผมก็รู้ละหมื่นคนเนี่ย มัน คนพวกเนี้ยมัน feedback อะไรกับผมบ้าง มี feedback อะไรกับผมบ้าง ผมก็จะได้รู้เว้ยถ้าไม่ดีก็ไป ไม่เอาไม่ทำถ้าอันนี้เสื้อผ้ามันดีโอ้ดูแล้วมี feedback อะไรดี มาทำ ก็เป็นลงครับ แค่นี้นี่คือหลักการทำธุรกิจนะครับ เนี่ย เพจเนี่ย เสร็จแล้วคุณก็มาดูว่าเพจไหนมัน work อะไรไม่ work แล้วจากนั้นคุณ วัดผลได้ไงข้อสองคุณจะวัดผลได้ไง สิ่งที่ผมวัดผล ที่สำคัญที่สุดคือ Inbox หรือ เอ็ม เอส เนี่ย ดูว่า คอนเทนต์ที่เราทำไปเนี่ย ถ้าไม่มี inbox มาเนี่ย คุณเตรียมไว้เลยนะครับว่า นั่นแหละคือหัวใจของความสำเร็จใกล้มาละถ้า inbox มาเยอะๆนั่นแสดงว่ามันคุณเกาไปถูกจุดคนแล้ว inbox มาเยอะๆเนี่ย โอ้โหสนุกสนานเหมือนกับตอนนั้นผมทำเสื้อผู้หญิง ผ้าฝ้ายในหล่อน้อยเนี่ย inbox มาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เผอิญ เสือกไม่ศึกษามาก่อนตอบไม่ได้ ไม่มีความรู้ตาย คุณดูนะครับถ้า inbox มาเนี่ยเงินทั้งนั้นอยู่ในนั้นครับผมบอกให้เพราะเขาจะมาถามคุณว่า ปัญหานี้นี้เพราะปัญหา คือ เขาต้องการใครสักคนที่มาแก้ไข ถ้าคุณแก้ปัญหาให้เขาได้ คุณบอกผมบอกให้คุณได้ตังค์ คุณอาจใหม่ๆคุณอาจจะให้คำปรึกษาพอนานไปคุณเริ่มรู้แล้วคุณเริ่มเจนแล้วคุณมีคอร์สคุณก็ขายคอร์สไป นั่นเลยครับ นะผมจะให้ความสำคัญเรื่องของ inbox ก่อน ถ้าทำคอนเทนต์ไปเนี่ย inbox ต้องมาหาผมต้องอยู่ในมือผมละเออมี inbox ไหมถ้าไม่มีตัดทิ้ง ต่อไปข้อที่สองคือแชร์ ดูว่า add value ที่เราให้กับคนอื่นไปนั่นนะ add ลงไป add value ไปเนี่ย มันมีการแชร์ไหม ถ้าไม่มีการแชร์เยอะเท่าไหร่ ผมก็จะดูว่ามันคุ้มไหมหรือว่าอะไรคุณต้องใช้วิจารณญาณว่ามันจะไปต่อได้ไหม นะครับ แชร์เป็นอันดับสองนะครับเพราะการที่คนจะแชร์อะไรคุณบางอย่างแสดงว่าของคุณมันต้องดี คอนเทนต์คุณต้อง คอนเทนต์คุณต้องดีเข้าไปในใจเขา คลิปคุณต้องดีอะไรพวกเนี้ยต่อไปคอมเมนต์ ที่อยู่ใต้คลิป เพจอะ มีดูคอมเมนต์เข้าไปอีสนใจค่ะสนใจไหมอ่านะถ้าโอเคนะครับนี่สามสิ่งนี้คือการวัดนะครับแต่ถ้าเงียบแซบ ทิ้งเลยครับเพจพวกนี้ผมมีในมือถือนี่มีไม่ต่ำกว่า สามสี่สิบ เพจครับผม test ทุกอย่างต้อง test ต้องวัดผลนะครับอันไหนไปต่อได้อันไหนไม่ไปต่อได้นี่คือหลักการการทำธุรกิจนะครับที่ผมบอกให้ ฉะนั้นเมื่อคุณ test เพจพวกนี้แหละ สิบเพจโอ้มันโผล่หัวขึ้นมาเพจหนึ่ง โอ้คน inbox มาเต็มเลยครับ ต่อไปก็คือคุณต้องลงน้ำหนักละ โอ้วันนี้คนเริ่ม ชอบเริ่มอะไรละคือพูดง่ายคือเหมือนคุณตกปลาฟู๊บ ปลาเริ่มกิน กิน ที่เราให้ จะพูดคำว่าเหยื่อก็ไม่ใช่นะก็คือเริ่มกินละคุณก็ต้องลงน้ำหนักละ ลงน้ำหนักก็คือทำอะไร ทำคลิปทุกวัน ทำคลิปทุกวันทุกวันโดยทำกฎเก้าสิบวัน หรือ เนี่ยผมแนะนำให้คุณทำกฎเก้าสิบวันครับหรือยี่สิบเอ็ดวัน คุณทำต่อเนื่องเลยคุณทำคลิปคุณทำคอนเทนต์เลยอย่างสมมติคุณทำความรักคุณไป research หาเรื่องความรักมาเฉยเฉยถ้าคุณไม่รู้จะทำอะไรคุณไปดูคลิปผมที่ผมสอนอ่ะก่อนทำคอนเทนต์อะไรคุณต้อง รู้เรื่องอะไรพวกเนี้ย หรืออะไรคลิปก่อนที่ผมสอนการไป search ข้อมูล info ของฝรั่งอ่ะมาสอนแค่นั้นคุณก็ได้ไปไปไปแค่นั้น เพื่อเป็นการที่เขาเรียกว่า สร้าง trust สร้าง trust คุณห้ามขายของนะครับ คุณจำไว้นะ ห้ามขายของ ใหม่ๆคุณเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาไปก่อนให้คำปรึกษาให้คำปรึกษาไปก่อนคุณ ใช้กฎเก้าสิบวันกฎยี่สิบเอ็ดวัน ทำไปทำไปทำไปไปเพราะคนที่ตามคุณ เขาต้องตาม passion ของคุณในสิ่งที่คุณนำเสนอนะครับผมเองผมทำต้องยกตัวอย่างผมทำแลกเปลี่ยน มีหลายคนบน YouTube ทำแข่งกับผมเยอะนะ แข่งกับผมเยอะมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้ นั่นคือคำว่า passion คือคุณมี passion เนี่ยคุณจะเหนือกว่าคู่แข่งคุณ คู่แข่งคุณทำเอาวิวมันก็หายไปแล้ว มันทำมาเอากระแสแต่ผม passion ผมอยู่ยาว วันนี้คุณมาเปิด YouTube นะครับ YouTube ผมอะแลกเปลี่ยนกันตาต่างประเทศอะหน้าผมอยู่นั่นหมด อยู่ใน YouTube หมดล่ะ ถ้าขึ้นแลกเปลี่ยนมีชื่อผมหมด นะครับนี่คือ passion แต่สิ่งสำคัญที่ผมบอกคุณวันนี้คุณต้องไปทำนะครับ คุณต้องไปทำโดยด่วนในช่วงโควิดที่คนไม่ออกจากบ้านเนี่ย คุณต้องได้ inbox คอมเมนต์แล้วก็ แชร์ โดยการ test นะครับ โดยการ test ที่ผมบอกนี่คือ keyword แห่งการ make money บนออนไลน์ ต่อไปคุณทำเลย เก้าสิบวันไปละ คุณรู้ปัญหาคนทั้งหมดละ เปิดคอร์สนะครับ ขาย product ขายคอร์ส แค่นี้ ถ้าคุณไม่กำเงินห้าแสนหรือเงินล้านเนี่ยคุณมาบอกผมเลย ในหลักการที่ผมสอนนะ มาบอกผมว่า <laughs> โม้ แต่ผมเชื่อถ้าคุณตั้งใจทำนะ วิธีนี้คือทางลัดที่ไม่มีใครบอกคุณ ผมการันตีกล้ายืนยันนอนยันเลยว่า นี่คือทางที่ผม พิสูจน์มาแล้ว และไม่มีใครกล้าบอกคุณ คุณไปทำซะ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปที่ลึกกว่านี้อีก สวัสดีครับ